ได้ไม่มีปัญหา อืมปืนทมินแน่เรียบร้อยไม่เนี่ย เสียดาย shuttle ว่ะอ้าว <laughs> ตายฟรีนะ สบายสบายครับนี่ อืมเรียบร้อยครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้อยู่กับน้องLILITHนั่นเองนะฮะก็เป็นตัวละครที่ buff มาพร้อมกับตุซี่เลยนะครับผมใส่โล่เขียวเช่นกันนะมาพร้อมกับเซตเหรียญที่ผมใช้ก็คือใส่เป็น damage เลยนะฮะนี่ครับผมแล้วก็มี ulti ด้วยนะฮะก็คือซัดปิวย่นหนึ่งแล้วก็คิงกับไคโดนะครับผมย่นหนึ่งหมดเลยนะฮะ skill หนึ่งค่อนข้างสำคัญนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งได้บ่อยๆอย่างเงี้ย skill สองเราก็จะสแปมได้นะครับเพราะว่าเขามี passive นะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอ่อเกิด skill หนึ่งนะครับผมใช้ skill หนึ่งรัวๆอย่างเงี้ยนะฮะกดค้างนะครับผมก็จะย่น cooldown skill สอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่า skill สองเราจะสแปมได้เรื่อยๆนะฮะทีนี้เมื่อเราอ่านดีๆเนี่ยมันความรู้สึกว่าเออมันก็ลด damage ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมในขณะที่ว่าถ้าเรากด skill หนึ่งนะครับมันจะมีลดความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดเลือดเราเยอะนะฮะเลือดเราเยอะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับความเสียหายลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมกับเซตไคโดของผมนะก็จะย่นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับประมาณสักเก้าสิบอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ไม่พอว่ะตัวละครนี้ก็ต้องบอกว่าแพ้ลุงแสงหนักมากนะครับยุคนี้ลุงแสงผมกดเจอสิบตาแม่งเจอสิบตาเลยนะแล้วโดน skill ลุงแสงไม่ไหวจริงๆนะครับผมตายเร็วมากนะถึงแม้ว่าจะมีตีศัตรูที่มีพลังวิเศษนะครับผมถามว่ากันนิกะได้ไหมนะ ผมไปโดนหมัดทมินมานะครับผมก็สู้ไม่ได้นะเลือดแบบน้อยเลยนะครับโดนแป๊บเดียวเลือดเหลือแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอ่อเล่นยากผมบอกอย่างเงี้ยเล่นยากมากๆนะครับถึงแม้จะมีความเสียหายกับพวกผลปีศาจแรงขึ้นนะต้องบอกว่าตีผลปีศาจแรงมากแรงจริงนะครับแต่จะตีโดนหรือเปล่าเพราะมันตัว skill เนี่ยมันเป็นตัวระยะไกลนะเป็นตัวยิงหรอยปิ้วปิ้วปิ้วออกไปนะครับผมมันก็เลยเป็นสาย sni sniper ประมาณนี้นะเลยทำให้เล่นใน meta นี้ยากครับไอ้คุณนึกถึงพวก God อุซปอะเออเผลอๆอุซปเล่นง่ายกว่านะครับเพราะมันมีการตายตัวเนี้ยมันมีการตายก็จริงนะแต่มันไม่มีผลกับลุงแสงเพราะว่ามันเป็นการตายแบบเลือดเหลือหนึ่งนะครับผมนี่เห็นไหมเออไม่เป็นไรชีวิตมากกว่าสามสิบมันเหมือนจะดีนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบตุซี่ตัวนี้เล่นยากกว่าเยอะนะครับไม่เหมาะกับมือใหม่ใดๆทั้งสิ้นมือใหม่ที่คิดจะเปิดตัวนี้ไปเล่นนะผมบอกเลย stop ไปก่อนเล่นยากครับ sup หนาแม่งก็ยังไม่ไหวเลยครับเอาจริงโอเค sup นะครับผมใช้ sup เดียวกับตุซี่นะฮะก็คือโซออนโลกใหม่ร้อยศูนย์นะครับผมเจอกราฟสู้ไม่ได้นะ <laughs> ผมไปเล่นมาเจอกราฟต่อยแตกหมดนะแล้วก็เจอพวกคิสรุนะครับกันนิกะได้ไหมกันได้กันบูโน่ได้ไหมกันได้กันรุจิได้ไหมโคตรได้แต่ถามว่า เจอแต่คิสรุไงเข้าใจไหม <laughs> meta นี้โอเคเดี๋ยวไปดู gameplay กันเลย
黙っとれ。財宝をたくさん持っとるはずじゃ。
โอเคผมไปอยู่กับน้องLILITHนั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวที่เมื่อก่อนผมมองว่ายุคเอ่อรุจิเนี่ยเขาเก่งอยู่นะอืมแต่ยุคนี้ลุงแสงแม่งเยอะโอเคยึดชมินไปก่อนอืมเรียบร้อย มาแล้วฮะตัวนี้ move move ธงไม่ได้นะครับผม move ธงยากยากบอกเลย อยู่ในธงถึงจะกันฐานะนะถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะดูดูกราฟดิตีทะลุหมดอ่ะ อืมโอเคฝั่งเรามีลุงแสง support อยู่ ถ้ากราฟเกิดเราสู้ไม่ได้นะ เราแตกนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอรุจิมันจะไปทางไหนวะ อืมขนาด buff มาแล้วนะฮะผมมองว่าเล่นยากครับ meta นี้ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ยรุจิเราพอสู้ได้ไม่มีปัญหาอืมปืนทมินเน่เรียบร้อยรุจิโอ้โหโดนที่สองหมื่นนะรุจิ อืมแรงจริงแรงจริง นี่ครับผมแล้วก็วางครอบคือต้องฝึกวางครอบนิดนึงนะวางไม่ยากเลยนะครับผมยืนอยู่กับขอบเดี๋ยววางครอบเลย นะครับศัตรูก็จะดึงไม่ได้ที่ผมที่ผมใช้ skill นี้บ่อยๆเพราะว่าถ้า skill หนึ่ง cooldown อย่างเงี้ยเราจะ เอ่อเขาเรียกว่า skill สองรัวๆนะฮะ อืม โอ้โหโดนทีสองหมื่นคุณคิดดู อืมยิงยิงผม boost รอดรอด อ่าอย่างนี้เราลด damage เยอะไม่กลัวนะครับอย่างนี้ได้ ยิงยิงโดนยาก โอเคอาคามาเลยกันฐานะให้น้อง ไม่วางครอบธง ดูยิงอาคาดิโคตรแรงเลย ฟิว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 ยิงรัวแล้วเจอผลปีศาจนี่ชนะอยู่ เจอกราฟไม่ไหวว่ะ ดูกราฟดิแม่งต่อยเราฮะ เจ็ดโคเจ็ดเคมันเก็บเลือด อืม โอ้โหคุณดูดิแม่งสู้กราฟยังไงวะเนี่ย นอชมินโอ้โห โอเคครับเกิดมาอีกหนึ่งรอบนะฮะ อืม โอเคตอนนี้ คือผมมองว่ายุคนี้นะเขาสู้สายหมัดไม่ค่อยได้นะครับสู้ยาก สำหรับLILITHนะฮะ อืม บางคนบอกพี่ไปสู้สายหมัดไหมกันธงอ้าวกันธงนี่แหละสายหมัดมันบุกนะครับ อืมโอเคไม่เป็นไรฮะอันนี้เดี๋ยวเราวางลูกโป่งแป๊บนี่เรียบร้อยขอมินิกานะครับมินิกาดึงได้อยู่ เรียบร้อย <laughs> สวยอืมยิงเลยนี่มาดิมาดิไม่กลัวแล้วอืมอืม มองไม่เห็นบังจอใครแม่งวางบังหมดเลย โอ้โหนี่ครับผมเห็นไหมอ่าถ้าอย่างเงี้ยจะมีประโยชน์นะฮะถ้าวางให้เพื่อน โอเคเรียบร้อย อืม ตอนนี้เราไม่เจอลุงแสงนะครับผมเล่นง่ายหน่อยโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้นะฮะ ฝั่งนู้นเข้ามาเป็นตีนะครับผมเล่นยากด้วย ตอนนี้เจอลุมแสงตึงอีก โอเคเราวางไว้ก่อนนะครับเปิดมาเราวางได้เลยนะแล้วก็ดึงสวย อุ้ยยิงไว้ก่อน ต้องยิงให้ลด damage นะครับยิงให้ลด damage เออยิงอืม knockback ไป เอามาดิมาดิมาดิลุมแสงโอ้โหเจอลุมแสงบุเจอลุมแสงดัน อืมเห็นไหม skill สองมันจะมาเร็วนะย่นสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ง skill ใครเป็นใครไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้โอ้ยได้หน้า อืมดอทมินเนี่ยเด้งเลือดนะครับ โอ้ยดอกละหมื่น ยิงแล้วมันล้มประเด็น เนี่ยลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งสงกรานต์ลูกโป่งสงกรานต์ <laughs> เออสงกรานต์แต่มาไล่นี่วางครอบฝึกไว้นะฮะ ซาโบซาโบเราสู้ได้นะครับถ้าวางครอบไว้นะเราสู้ได้ ยิงเลยตัดแมปสงกรานต์ไอ้น้องสงกรานต์อืมไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมไอ้เห็บ ไอ้เห็บ อืมได้อยู่ครับได้อยู่ครับเนี่ยถึกนะถ้ากด skill หนึ่งไปด้วยแม่งเอ้ยชมไม่ได้เลยแตกเลยโอเคครับเกิดมาอีกหนึ่งรอบ อืมเข้าตรงก่อนเลยโอ้โหจะดึงได้แล้วระวังไว้ก่อนเรียบร้อย อืมสวย ยิงยิงยิงไปไหนอะไปไหนอะ ยิงไงยิงข้างนอกแล้ว ไอ้ซัตเทิลมันไม่มีผลปีศาจว่ะโคตรสวยเลย ไม่งั้นยิงดอกละหมื่นนะเนี่ย ไม่มีผลปีศาจแต่ยิงแรงอยู่นะถ้าเราชนะสี โอเคใจเย็นเติมเกตไว้ก่อนเติมเกตไว้ก่อนยิงถึงปะวะ ไม่ถึงนะจริงๆด่านเนี้ยลิลิสมันเล่นได้นะเว้ยแต่แบบทีมผมมันไม่ค่อยไหวนะ โอ้ เกือบ โบมาวะ ดูนะยิงโบโคแรงอ่ะอืมอืมมาดิมาดิ <laughs> โอเคสวยแล้วก็ยิงลูกโป่งออกมาเรียบร้อยครับกูดูโบดึงไม่ได้แน่นอนเนี่ยมันแก้โบได้เว้ยแต่มันแพ้มันแพ้ลุงแสงอะที่ผมเล่นมานะ อยู่ในธงไม่ได้แล้วแม่ลุงแสง skill ติด boost อีกโอ้โหสวยจริง skill ว่าใช้ยากนะยิงไงให้โดนวะ ยิงเป็น Free Fire เลยยิงเป็น Free Fire เลยเออ เฮ้ยโดนไปก่อนไม่ได้นะครับจังหวะ มีกาโดนนะโคตรแรง มาแพ้มาแพ้ลุงแสงตัวเดียวฮะโอ้โหโดนต่อย นี่ผมเสียดายว่ะบัฟมาเล่นยาก โอเคครับตอนนี้แพ้ไปครับเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปได้เลยนะ
黙っとれ。財宝をたくさん持っとるはずじゃ。
เอาละครับผมมา gameplay ต่อไปนะฮะด่านรกเท้าเช่นเคยครับอืมเมนิกาชอบดึงธงแรกกันวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเกือบตายโอ้กระเด็น <laughs> เข้าธงช้า โอเคเรามีลุงแสงโชคดี โอเคเราเฮ้ยเกือบตายไม่กันไว้ก่อน ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆหน้าฉัน ไปแฉงโอ้ไม่ทะลุวะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่อะไรแฉงมีอะไร ยิงหน้าไปเลยนะครับผมนี่วางไอเอ้ยไม่ใช่วางไอ <laughs> วางลูกบอลไว้นะ อืม อืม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 มาเลย วางลุงแสงโอเคสวยแสงตาย แสงเขียวแต่ในพีตายเลยแสงเขียวโอ้แสงเขียวโดนแรง โอเคนะครับ คือเหมือนจะดีนะกด skill หนึ่งแล้วมัน cooldown นะ skill หนึ่งผมก็ครึ่งทางเลยแป๊บเดียว ผมต้องไปวางไปวางลูกบอลให้นะครับผม เล่น support อืมเล่น support ก่อน ดูดิยิงยิงน้องงูก็แรงอะ ยิงธรรมดาน้องงูนี่เกือบตายนะ ดูดูน้องงูดูน้องงูดูน้องงูอืมไม่ตายไม่โดน ไม่ไง เสียดาย shuttle ว่ะอ้าว <laughs> ตายฟรีนะ อืมนอตมินเหนียวว้าวต้องวางต้องวางไว้นะไม่เรียบร้อย โอเคเราติด boost ได้อยู่อุ้ยเกือบแรงเกือบแรง ระวังลุงแสง ผมถึกนะแต่ว่าโอ้ยตาย โอ้โห ไม่อยู่อ่ะนี่ขนาดผมกด skill หนึ่งนะเกิดมาอีกหนึ่งรอบ ตรงนั้นจะเสียเดี๋ยวเราไปช่วยก่อนนะฮะ มาละคาหนูมาละคา โอเคเขาพยายามจะฆ่านิกะโอ้โหถ้านิกะตายนี่เสียธงนะเนี่ย นิกะนิกะตึงมากนิกะตึงมากขอ support เนี่ยเป็นสาย sniper ยิงยิงยิงเลยอืมอืม ลุกมาดิลุกมาดิอืมใครดึงใครดึงโอ้ย ยังจะดื้อดึงเขาเรียกพูดดื้อดึง อืม ไปไงวางเลย เติมเกตไม่ส่งคนไม่ได้ เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ เติมเกตแพ้เอ้ยมาแล้วยิงมาอืมอืมอืมมาดิมาดิซาโบ <laughs> ซาโบโดนสองทีตายอ่ะ เรียบร้อย วาง support เห็นไหมเนี่ยแนวทางการเล่นนะประมาณนี้เลยถ้าจะเล่นแบบแนวแนวแนวแบบ support เพื่อนนะ คือมันกันธงเดี่ยวๆทั้งยากแหละผมว่า โอ้โหตายแล้วเอ้า เอ้าชนะไหมเหรอ <laughs> เกมดีจริง เอาแล้วครับผมเกมเป็นสุดท้ายนะครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง Artornative นะครับผมนะสำหรับตัวละครที่บัฟนะอืมโอเค เราก็วางลูกโป่งไปก่อนนะครับเผื่อลงมาอ่าเรียบร้อยมันจะได้แบบเหมือนกับ cooldown เพิ่ม cooldown ศัตรูอะไรมานี้นะไม่รู้ได้ป่ะนะครับผมน่าจะพอได้อยู่ตามมาสิอืม นิกะนิกะ โอเคกันได้นะครับนิกะเรากันได้ไม่ยากไม่ยาก การ skill สองมาไวอยู่ ยิงยิงยิงอืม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 ยิงโคตรแรงอ่ะยิงโคตรแรงพวกผลพิศาจยิงโคตรแรง สบายสบายครับนี่แหละ อืมเรียบร้อยครับผมดอกละหมื่นนะ โอ้นิกะดึงเรายากนะครับประกันนิกะ ตรงกลางเหมือนจะเสีย โอ้โหไม่ดูเลือดก่อนเพื่อนรีบ skill ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยดีดีมันมันออกตรงเว้ย มันดอทเว้ยมันแพ้เสียงในหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแซทเทิลมาแซทเทิลดึงนี่สวยเลยนะโอเคสวยเราก็วางไว้ นะเล่นประมาณนี้นะครับเล่นประมาณนี้ไม่ยากไม่ยาก ที่ไม่ยากคือยากนะบอกก่อน <laughs> โอ้โหต่อยแรงอ่ะ ฮึบดอททำไมหนึ่งวางอืมอยู่มาก่อน ได้อยู่ได้อยู่ อืมเด้งเลือดอยู่เด้งเลือดอยู่นะฮะ ไปไหนอาคาสวัสดีครับไปไหน ไม่โดนไอ้น้อง ยิงโอ้โหเรียบร้อยอะนิกะ เราไม่มีสายวิ่งเลยว่ะ ไม่เข้าใจเลยว่าเอาเจอหมัดมาทำส้นตึกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อืม โอ้โหไม่มีวิ่งนะไม่มีวิ่ง ลงมาก่อนจะโดน skill โหติด boost ว่ะ ผมดึงให้ไม่ได้นะผมใส่โล่ เกือบเกือบ เอาวางไม่ทัน โอ้โหไม่ทันนะผมเล่นยากครับเกิดมาอีกหนึ่งรอบนะแต่ตอนนี้ลุงแสงเพียบเลย อืม วางไว้ก่อน แล้วก็ยิงระยะไกลฮะจังหวะนี้อืมนี่เพื่อนดึงเลยดึงเขาไม่มีโล่แล้วเพื่อนต้องดึงนะนิกะ สวยผม support ให้ อืม เนี่ยครับผมเราจะถึกนะถ้าเลือดเยอะ แม่งไม่ถึกแล้วว่ะเกือบตาย อืมวิทลุ โอเคสวย ยิงโอเคเขาจะเด้งเลือดนะแต่ระวังชิว อืมแล้วมีลด damage ไม่ได้ วางไอซ์ โอเคสวย เนี่ยผมว่ามันหมดยุคเขานะ เป็นยุคแบบ โอ้โหแพ้ครับผมตอนนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ